นะครับหรือว่าพระเอกธเนศอุมากร ศิลปินฝ่ายชายในทีมงานของสอนรามน้ำเพชร และติดตามมาด้วยพระเอกน้องตัวครับชุดสีน้ำเงินนะครับ หรือน้องรุ่งรุโนไทยครับตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่นาฏศิลป์จังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยพระเอกน้องเพชร หรือน้องตะวันฉายร่างน้อยพร้อมด้วยน้องนัทน้องสตัง
อยู่ใน ดินแดน แคว้น เมืองนาน ที่เขาเรียกว่าทหารเหลือเด่น ผมยังไม่ดัง เพราะยัง ไม่เด่น ไม่มีสาย มีเส้นมีสี เฝ้า รักษาชาติศาสนา เทิดองค์มหา กษัตริย์ ต้องยืนหยัด ยิ่ง ใหญ่ ไม่ยอมให้ใคร คมขี
เราจะขอพา สวายพัก ด้วยใจรัก และเคารพ ถึงที่ จะตายกลายเป็นศพ ก็จะไม่ ขอหลบ หลีกลี่
ไม่เคยด้านดงอยู่ที่เมืองหน้าด่านปกครองทั่วปานกอกบง เสี่ยงตัวยอมตายมีใจซื่อตรง มีความมั่นคงสุขี ชีวิตทหาร ทุกคนก็เห็น ชื่อก็ ต้องเด่น ความดี
ข้าขอบใจเราสหายทุกคน ที่อยู่ในเมืองด่านแห่งนี้พร้อมกันฝึกฝีไม้ลายมือดูแลแทนพระองค์ท่านศรีวิชัย เป็นยังไงบ้าง
รางวัลขวามือด้วยครับ
ไปไหนพี่
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
คุยไม่รู้เรื่องเลย
ไม่คุยกันซะแล้ว จะไปคุยได้ไงกับเขารับรางวัลอยู่
เวลานิดนึงครับ
ขอบคุณมากเลยครับผม เอ๊ะแล้วของพวกเราไม่มีบ้างเหรอวะเพื่อน
รอไปก่อน
มึงก็พูด ให้เขามา ครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับที่ มอบให้กับศิลปินในทีมงานของสอนรามนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่มาจากชลบุรีนะครับ
ฟังล่วงแล้ว
ด้วยทุกวันนี้ ข้าเองมีชื่อว่าคุณพลศักดา รับใช้พระองค์ท่านศรีวิชัย ได้มีกระแสรับสั่งให้มาดูแลในเมืองหน้าด่าน
นี่แต่คุณพลศักดาดิฉันขอบอกเลยนะข้าศึก
ท่านมีอะไร
อ้าวเฮ้
ต้องเป็นห่วงเลย
ไม่ต้องห่วงเพราะมีข้า นี่
ขอบใจมากเพื่อนพี่ ทหารทุกคนจงโปรดทราบ นี่คือแสงยาตราทัพขององค์กษัตริย์สิงหน พ่อเมืองดานแห่งศรีวิเชียร อย่างไรก็ตาม ถ้าให้พวกข้าพเจ้าพาไปโดยดี ชีวิตของพวกท่านจะปลอดภัยแต่เมื่อแม้ใครคิดจับดาบต่อสู้มันผู้นั้นจะไม่มีแม้แผ่นดินที่ฝังศพ
ท่านพูดมันก็ง่ายเกินไปแต่ถ้าอยากจะผ่านเมืองด่านเข้าสู่แผ่นดินของพระองค์ท่านศรีวิชัยห้ามส่งพวกเราไปก่อน
ฆ่ามัน
เมื่อตกลงกันไม่ได้การสู้รบจึงได้เกิดขึ้น
ฆ่ามัน
ฆ่ามันลูก
คู่ไหนที่ดูไม่สู้แล้วไม่หวาดเสียวพี่น้องก็ดูให้เสียวกันแล้วกัน อ้าว เฮ้
อย่าถอยแม้แต่ก้าวเดียวกันจัดการให้หมดทุกคน
สำหรับงานในคืนนี้เป็นงานพิธีไหว้ครูนะครับของวัดท่าการ้อง งานยังดำเนินต่อไปอีกสองคืนครับพี่น้องคืนวันพรุ่งนี้และคืนวันมะรืนครับพี่น้องยี่สิบเก้ากับสามสิบ แต่ว่าพรุ่งนี้ทำพิธีไหว้ครูช่วงเช้าพี่น้องมีโอกาสก็